สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับนางช่องผู้สาวฝั่งของเนาะ มื้อนี้นางสิพาพี่น้องมาทำข้าวยำแหนมทอดเนาะ หรือว่ายำแหนมข้าวทอดนั่นเอง ส่วนประกอบก็สิมีข้าวจ้าวเนาะ ข้าวหอมมะลิ เคิ่งกิโลเนาะ หรือว่า 500 กรัมนี่ใส่นี่เนาะ นึ่งสุกแล้ว แล้วก็ให้เย็นเรียบร้อย แล้วก็สิมีหมูบด แล้วก็พริกแกงเผ็ด เกลือป่นเนาะ แล้วก็น้ำปลา น้ำตาลทราย ใบมะขี้หูดซอย แล้วก็ไข่ไก่ มะพร้าวขูดเนาะ โอเค เครื่องผสมก็มีส่ำนี้ เฮาไปลงมือเฮ็ดกันเลย ใส่ไข่ไก่ 1 ฟองเนาะ แล้วก็พริกแกง หมูสับ น้ำปลา เกลือป่น น้ำตาลทราย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ โอเค บาดนี้เฮาก็ใส่ข้าวลงไปเลยเด้อพี่น้อง ใบมะกรูด มะพร้าวขูดเนาะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันเนาะ แล้วก็หรือว่านวดนั่นเอง นวดไปเรื่อยๆ เนาะ สักพักหนึ่งพู้นแหละพี่น้องเอ้ย นี่เด้อพี่น้อง หลังจากที่เฮาคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ สักพักหนึ่งก็สิเห็นได้ว่าข้าวแหนมเฮาก็สิเหนียวขึ้นเนาะ ก็ปั้นได้แหละบาดนี้ บาดนี้เฮาก็สิทำการปั้นเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ ปั้นได้แล้ว เฮาก็สิทำการปั้นเป็นก้อนเด้อบาดนี้ กำเข้าให้แน่นๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวขอใส่ถุงมืออีกข้างหนึ่งก่อน พี่น้องใช้นิ้วกดเข้าให้มันแน่นเนาะ ก้อนประมาณนี้เด้อพี่น้อง นางก็สิขอโตปั้นไปก่อนเนาะ ปั้นจนเบิดแล้วเราจั่งมาเบิ่งบัดที่ทอดกันเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา นี่เด้อพี่น้อง หลังจากที่นางปั้นแล้วเนาะ ได้ 16 ก้อนเนาะ รวมทั้งหมด อันนี้เราก็พักไว้ก่อนเนาะ บัดนี้เราก็สิมาทำในส่วนผสมของแป้งซุปเนาะ สำหรับทอด ใส่อันนี้ก่อนเนาะ ใส่ของแหลวก่อน ใส่ไข่ไก่ ตีก่อนเด้อพี่น้อง ใส่น้ำ น้ำเย็นเด้อพี่น้อง อันนี้ ใส่ไปก่อนครึ่งหนึ่งเนาะ บัดนี้ก็ใส่แป้งข้าวเจ้าเราลงไปเลย แป้งข้าวเจ้าเด้อนี่ 1 ถ้วยเนาะ เราก็คนให้เข้ากันเนาะ เราก็เติมน้ำส่วนที่เหลือลงไปให้เบิดเลยเด้อพี่น้อง ค่อยๆเติมก็ได้ เติมไปคนไปนำก็ได้เนาะ เด้อพี่น้อง เอาประมาณนี้เนาะ ก็สิบ่เข้มเกินไปเนาะ แป้งเฮา เนื้อแป้งเฮาก็สิบ่เข้มเกินไป แล้วก็สิบ่เหลวเกินไปเนาะ กำลังดีเนาะ นี่เห็นบ่ โอเค บัดนี้เฮาก็ไปตั้งหม้อซุบแป้งทอดกันเลยบาด มาพี่น้อง บัดนี้เฮาก็มาทอดกันเลยเนาะ ตั้งน้ำมันใส่หม้อ ให้น้ำมันร้อนเนาะ แล้วก็ใช้ไฟกลางเด้อพี่น้อง อันนี้เฮาก็สินำอันข้าวนี่เฮานี่ลงไปคลุกในแป้งเนาะนี่ ก็สิประมาณนี้เนาะ คลุกให้ทั่วแล้วก็เอาลงไปทอดได้เลยนี่ นี่เด้อพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วเฮาก็ค่อยๆคนเนาะ ทอดจนว่าข้าวเฮาเหลืองพู้นแหละ ทอดไปเรื่อยๆ อย่าใจร้อนเด้อพี่น้อง ขั้นตอนนี้ค่ะ นี่เด้อพี่น้องสีกะเหลืองประมาณนี้แล้วก็พอเนาะ เฮาก็เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันบัดนี้เฮาก็สิไปยำให้เบิ่งเนาะ นี่เด้อพี่น้องหลังจากเฮาทอดข้าวแล้วแหล้วเนาะบัดนี้เฮาก็สิมานำเสนอเครื่องยำเนาะเครื่องปรุงสำหรับทำยำแหนมเนาะ ก็สิมีพริกทอดเนาะเครื่องเคียงเด้อนี่พริกทอดแล้วก็ ต้นหอมผักชีซอยแล้วก็ขิงซอยพริกป่นน้ำปลา มะนาวน้ำตาล ผงนัวแล้วก็หอมแดงแล้วก็ ถั่วทอดเนาะ อันนี้ก็เป็นแป้งเนาะแป้งเรือทอดเฮาทอดข้าวนี่เฮาก็ทอดฝอยๆไว้เอาไว้ใส่ในยำก็ได้เนาะอันนี้ก็สิเป็นหนังหมูต้มเนาะแล้วก็แหนมแท่งเฮานี่แหละ ผักก็สิมีใบชะพูแล้วก็ ผักชีเนาะ โอเคบัดนี้เฮาก็มายำกันเลย ข้าวทอดเฮาสองก้อนเนาะแล้วก็ ใส่แหนมไป ประมาณนี้เนาะ ถ้าไปซื้อกินเขาบ่ได้ใส่ให้หลายปานนี้ได้พี่น้องเอ้ย เฮาก็บี้ให้ เขาแตกก่อนเนาะ เฮาก็สิเพิ่มอันแป้งลงไปเนาะแป้งเฮาทอดกรอบๆไว้นี่ ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องนี่ ใส่หนังหมูลงไปเนาะมักน้อยมักหลายก็ใส่ไปโลด <laughs> หอมแดง ผงนัว น้ำตาลทรายเนาะ พริกป่น เอาเผ็ดบ่ มะนาว ขิงเด้อนี่พี่น้อง ใส่น้ำปลาเนาะ ซิมเอาเด้อพี่น้อง เครื่องปรุงนี่ใส่เอาแล้วแต่มักเด้อ ซิมเอา ใส่แล้วก็ซิมเอาเนาะ มักรสชาติจั่งใดกะปรุงได้เลย อันนี้แค่เฮ็ดให้เบิ่งว่าวิธีการเฮ็ดแนวใด ใส่หยังแหน่เนาะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเนาะ หรือว่าอันผักบั่ว ผักหอมป้อมบ้านเฮานี่แหละ ก็ชิมก่อนเด้อบัดนี้พี่น้อง ชิมเอาได้เลย ขั้นตอนนี้คือชิมได้เลย บัดนี้ก็สิมาชิมเบิ่งเด้อพี่น้อง สำหรับนาง นางโอเคแล้วเนาะ ใส่กะส่ำพี่น้องเห็นหั้นแหละ หากบอกบ่ได้ว่าส่ำใด เพราะว่าบางคนก็กินบ่คือกันเนาะ ก็ปรุงเอา บัดนี้เฮาก็สิมาใส่ถั่วขั่วเด้อพี่น้อง มักน้อยมักหลายส่ำใดก็ใส่โลด ถ้าไผมีปลากรอบใส่ก็ได้เด้อ แซ่บคือกัน พริกทอดเนาะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเด้อพี่น้องนี่ อันนี้คือยำแหนมข้าวทอดเนาะ พร้อมเสิร์ฟได้เลย บัดนี้นางก็สิเสิร์ฟใส่จานให้เบิ่งเด้อ เด้อพี่น้อง จัดจาน ใบชะพลูเนาะ หรือว่าผักนางเลิศเฮานั่นเองนี่ ยำแหนมรสจัดเด้อนี่พี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ส่วนรายละเอียดส่วนผสมต่างๆ นางก็สิใส่ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมเนาะ กดเข้าไปเบิ่งได้เลยในมุมสามเหลี่ยมค่ะ สิบอกละเอียดเลยเนาะ ถ้าไผอยากกินก็ลองเอาไปเฮ็ดตาม ถ้าไผอยากลองเบิ่งกันเนาะ นางสิมีสูตรจดไว้ให้อยู่ในหั้น นี่สำหรับมื้อนี้ก็นี่ยำแหนม มาเด้อ มาจวดนำกัน <laughs> ช่วงนี้ไปไสบ่ได้ก็นี่แหละ เฮ็ดกับข้าวกินเองพี่น้อง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กิน ก็สิพยายามเนาะ เห็นบ่ หน้าตายำแหนมกะเฮ็ดบ่ได้ยากเนาะพี่น้อง แต่ใช้เวลาแหน่หน่อยหนึ่ง โอเค สำหรับคลิปนี้นางก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าอยาก ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สบายดี